สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาพบกับสาวเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะแม่ก็มาพามาตลาดจากอยูเซนสาวเจนนอน <laughs> สาวเจนก็นอนในรถตกแม่ปลุกตกใจเอ้าอยู่ใส่สาวเจนก็บ่ฮู้จัก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมไม่มายังเลยสิ
อาหารปลาอาหารบ้านๆเฮานะคะนี่
ปลาใหญ่
อืมน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว
ห้าเจ็ดเจ็ดเอาเจ็ดห้าบาท
นะคะอืมพุทราพุทรา
อันนั้นค่าใหญ่
พุทราจีนอืมนะคะตลาดแถวบ้านบ้านนะคะเนี่ยค่ะ
รถหน่อไม้หน่อไม้สดได้แซ่บๆได้
อืม อืมหอยใหญ่ก็ตัวใหญ่เลยโลแปดสิบบาท
หน่อไม้ไร มาแวะตลาดพอดี
อืม
บอกพี่หนึ่งไม่กินอะไรบ่
ขนมมานี่
ดูมันล้มอยู่ไหน
นี่จ้ะโอ้สายบัวที่ผาตะกี้นะ <laughs> ไปเก็บสายบัวมาขาย
มาละสีค่ะ
อืมอืมปลาแดกคือตวงใช่นะปลาแดก
ได้ไงเธอ
อืมหอมหอมค่ะ
ดูหลายอย่าง กันนะคะ
ปลาแดกหอมมาก
โอ้
อืมหอมมะลิอืม
ห้าสิบบาท
นี่ค่ะหมูสาวเจน
เอาสี่สิบ
กบ อืม
ค่ะผักก็ห้าบาทจ้า เออแกจะไปราชภัฏ
กบกรบกรบกรบ
ความดันเฮ้ยอะไรอะโลกเพื่อน
อืมมันเป็นตลาดเล็กๆนะคะตลาดน้อยๆนะคะ
เดินตลาด
อืม
ที่แล้วก็ น้องก็ได้นะ
อืมค่ะ
ซื้ออะไรล่ะไม่เห็นซื้อเลยนี่ไก่ไก่ทอดอ่ะซื้อเลย
อืม
เอาอะไรหยิบกันหยิบเลยหยิบเลย
มักสลีมักสลีเราเขียนกับซื้อมักสลีกันนะคะกินได้กินดีค่ะกินข้าวมือนะคะมักสลีถุงจะบาทคะ
สามสิบค่ะลูกหน่วยละสิบบาทลูก นี่คืออะไร เขียดแม่หนาว อืม
ค่ะ
กินหน่อย จ้า ๆสามสิบบาท คักนอกนี่ก็ได้
จ้ะ
จ้า
อืม อันนี้ค่ะ ละ
นี่สามสิบ เก้าเหมือนกัน
เอ้า ด่าหัวยาย <laughs> ขอโทษจ้ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
อืม อืม เนื้อเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว
ตามมา ออกเมื่อเดี๋ยวได้สิไปเอาโคกงัว
เจ้าเขาเอิ้นตลาดหยังค่ะ สาวเจนนอนบ่รู้เมื่อ นอน ในรถนะคะ แม่ปลุกก็เลยสะดุ้งตื่นนะคะ จักมันเป็นตลาดหยังคะ ห่างจากจากบ้านไกลอยู่นะห่างจากห้องห้องไกลอยู่
ไปเอาโคกงัวสะกดโคกงัวที่ไหน ตัวไหนคะแม่เลือกเลยค่ะ
โอ้ เขาเป็นยาวเนาะ สาวเจนก็นึกว่าสั้นๆค่ะนี่ อืมลำไยก็มี อืม <laughs> ไก่น้อยไก่น้อย <laughs> ไก่น้อย จะสิเอาหยังคะเนี่ย
เอาละจ้ามันละห้าสิบยี่สิบจ้า
อืม มาส่ง
ไม่เป็นไร
เจ้าแม่ไปใส่แล้ว แม่หนีป้าแล้ว อืม
แล้วยุ่ยไม่ไปแตกเลย ต้นอะไรอ่ะ อ้าว
ค่ะ สาวเจนกับบ่ฮู้ว่ามันชื่อตลาดหยังนะคะ <laughs> ต้องถามแม่ โอ้ ของขายก็หลายนะคะมันเป็นนอกมันเป็นบ้านนอกนะคะบ่แม่นในเมืองนะคะ ตลาดบ้านนอกนะคะ อืม อ่ะตัวละสามสิบห้าบาท สามตัวร้อย อืม
แม่อยากได้โตใหญ่ๆใจ
อืม มีคนละครึ่งนำ คนละครึ่งก็มี อ้าปลาทูคือตัวใหญ่นะ <laughs> ใหญ่ๆใหญ่ๆมันมันใหญ่ๆใหม่ๆจากเตาว่าซั่น อืม อืม โตเกียวโตเกียวเดี๋ยวสาวเจนก็แวะซื้อโตเกียวนะคะ
หามาว่าบ่ายโมงครึ่ง
แนวหวานๆ <laughs> แนวเพิ่มเบาหวานนะคะ บ่แม่นแนวลดเด้อแนวเพิ่ม อืม
ไม่ได้มาจ้ะ
อืม ยังบ่สุดนะคะ ยังมีอีกยาวกว่านี้อีก อืม
สิบบาทนี่
พามาเลาะตลาดนะคะสาวเจนพามาเลาะตลาด อืม เสื้อผ้าน่ารักมาก เอวลอยว่าซั่นโอ้ยสาวเจนใส่บ่ได้นะคะเอวลอยอยากใส่อยู่ค่ะ ท้องลาย <laughs> ท้องลายแล้วบ่ค่ะใส่เอวลอย นี่ค่ะเสื้อแบบนี้นะคะงามนะคะเสื้อเด็กน้อยก็มีนะคะนี่ น่ารักมากเลย ผ้ามัดย้อม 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 พามาเลาะตลาดค่ะพามาเลาะตลาด อืม กล่องมันจะสั่นจักหน่อยนะคะบ่แม่นหยังดอกตกหลุม <laughs> สาวเจนตกหลุม
ด่างก็หลายอย่างนี่แบบนี้ก็ไม่แพงนี่สวยด้วยนี่
<laughs>
ด่างแบบนี้
อืม
เล่นด่างคนละล้านเดี๋ยว
เสื้อผ้าหลายค่ะส่วนมากแล้ว เสื้อผ้าหลายนี่ค่ะโอ้คนละครึ่งก็มี อือฮึ
เปลืองที่สุดเลยในบรรดาทุกรุ่น
นี่ค่ะ สาวเจนก็ขอตัวไปตามหาแม่ก่อนนะคะ หลงกับแม่แล้วนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็ ฝากติดตามช่องสาวเจนคนเดิมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สาวเจนก็ขอตัว ไปตามหาแม่ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ